เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้วครับกับ Xiaomi 15 Series นะครับผม รอบนี้มา สอง รุ่นเหมือนเดิมครับ Xiaomi 15 แล้วก็ สิบห้า Pro มาดูกันว่าทั้ง สอง รุ่นมีอะไรน่าสนใจบ้าง เรามาเริ่มจากรุ่นพี่ก่อนครับ Xiaomi 15 Pro งานดีไซน์เขาเนี่ยดูเผินๆมีความคล้ายเดิมนะครับ แต่ถ้ามองเจาะลึกลงไปก็จะเห็นว่าเขามีความละเมียดกว่าเดิมนะครับ พวกตามเหลี่ยมตามขอบต่างๆ ก็จะมีแบบดีไซน์ออกมาใหม่ให้มีความโค้งมนมากกว่าเดิมครับ หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบขอบโค้งสี่ด้านนะครับ โดยที่มุมโค้งเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะ ก็จะคล้ายๆกับตัวรุ่นที่แล้ว สิบสี่ Pro เนี่ยแหละครับผมเขาจะมาพร้อมกับตัวกระจกของเขาที่พัฒนาเองนะครับผมเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ก็จะมีความทนทานต่อการตกมากกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วเขาจะมีสีเด่นของรุ่นนี้แหละครับ ก็คือตัวที่เป็นแบบฝาหลังสีเหมือนเป็นคลื่นน้ำนะครับผม แล้วก็แล้วแป้นกล้องก็จะเป็นสีเงินนะครับ ขอบเครื่องมันเงาสวยมากๆเลย สวยแบบอยากเห็นตัวจริงเลย ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสาม นิ้วครับผม ความละเอียดอยู่ที่ สอง เค ตัวนี้ refresh rate เป็น adaptive นะ สามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย รองรับทั้ง เอช ดี อาร์ สิบ plus ทั้ง Dolby Vision ครบครันครับผม หน้าจอใช้วัตถุส่องแสง เอ็ม เก้า ครับ ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยข้อดีก็คือสามารถทำความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ สามพันสองร้อย nits นะครับ และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกด้วยนะครับผม เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบนี้ครับจะเร็วกว่า แล้วก็เวลากดสแกนจะไม่มีแสงส่องออกมานะครับผม กล้องหลัง Xiaomi 15 Pro ใช้ setup แบบ สาม ตัวครับ ตัวกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ใช้ Light Hunter เก้าร้อย นะครับ ตัวเดียวกับตัว สิบสี่ Pro เลย คือตอน สิบสี่ Pro เนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องที่สามารถปรับรูรับแสงได้ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่สอง ถึง เอฟ สี่จุดศูนย์ แต่ใน สิบห้า Pro เขาใช้รูรับแสงแบบ fix นะครับ อยู่ที่ F ส่วน หนึ่งจุดสี่สี่ ครับผม มีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วย ตัวที่ สอง เป็นกล้องมุมกว้าง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ มี super macro ที่ ห้า เซนติเมตรด้วยครับ มี auto focus ในตัวอันนี้เหมือนใน สิบสี่ Pro เลยครับผม และตัวสุดท้ายเป็นกล้อง Periscope นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า ซูมได้ถึง ห้า เท่า แถมมี tele macro ที่ระยะ สามสิบ เซนติเมตรด้วยครับผม มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส ครับ คืออันนี้เทียบกับ สิบสี่ Pro นะ ตัวรูรับแสงเขาแคบกว่าก็จริง แต่เขาสามารถซูมได้มากกว่านะ คืออัปเกรดจาก สาม เท่ามาเป็น ห้า เท่าเลยครับ ทำให้รุ่น สิบห้า Pro เนี่ยระยะซูมทำได้ไกลกว่า สิบสี่ Pro นะครับ แต่ว่าใครที่ติดใจระยะเลนส์ Portrait ที่ สาม เท่านะครับ ก็อาจจะเสียดาย แน่นอนครับผม Xiaomi เขาโฆษณาตัวเลนส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร Leica ซูม ห้า เท่าของเขาเนี่ยแหละครับว่าให้ภาพที่สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตัวโทนสีเฉพาะของ Leica มาในกล้องตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีสีที่แบบค่อนข้างจะเป็นเฉพาะตัวระดับหนึ่งเลย แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Xiaomi เอ ไอ เอส พี เหมือนเดิมนะ คือตัวเรียกว่า Engine ในการประมวลผลภาพที่ทาง Xiaomi เขาพัฒนาขึ้นมาเอง มีใช้ เอ ไอ ช่วยในการประมวลผลภาพครับ ด้านงานวิดีโอก็รองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ที่เป็น Dolby Vision ด้วยครับ ด้านประสิทธิภาพนะครับ ก็ใช้ตัวชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite นั่นเองนะครับ ที่มาพร้อมกับตัวแผ่นระบายความร้อน วี ซี ที่มีความยาวมากกว่าเดิมถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ช่วยในการระบายความร้อนที่ดีขึ้น สำหรับแบตเตอรี่เรียกว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยครับผมมาพร้อมกับความจุถึง หก พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เลย ใหญ่กว่าเดิมแบบเยอะเลยครับผม โดยใช้เทคโนโลยีตัว silicon carbon anode นั่นเองนะครับผม รองรับการชาร์จมีสายที่ เก้าสิบ วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์ครับผม สำหรับสเปคอื่นๆนะครับผมตัวกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอ Dolby Vision เช่นเดียวกันเลย แรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ พื้นที่เก็บข้อมูลเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ตัวเครื่องกันน้ำ ไอ พี หกแปด พอร์ต Type C เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ครับ รองรับการส่งข้อมูลสูงสุดที่ สิบ จี บี พี เอส เลย มาดูรุ่นน้อง Xiaomi 15 กันบ้างครับ รุ่นน้องเล็กก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายกับรุ่นพี่นะครับ แต่ว่ากระจกหน้าจอจะเปลี่ยนใหม่เป็นกระจกแบบจอแบนไปเลยนะครับ ไม่มีขอบโค้งใดๆทั้งสิ้น ซึ่งรุ่น สิบห้า เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวฝาหลังกระจกนะครับ ผมมีตัวสีที่เป็นคล้ายๆคลื่นน้ำเหมือนกัน เขายังมีรุ่น limited ที่เป็นรุ่น diamond ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงแป้นกล้องเนี่ยจะเป็นสีเหมือนเพชรเลย แล้วฝาหลังจะเป็นตัวหนังโคน่าลายแบบหนังจระเข้ ด้านข้างเครื่องเนี่ยจะมีการฝังเพชรลงไปจริงๆนะครับ ซึ่งเพชรตัวเนี้ยจะเป็นเพชรที่ทำขึ้นมาในแลบนะ ไม่ใช่เพชรที่หามาจากธรรมชาติครับ แล้วก็มีข้อความเขียนด้านข้างเครื่องว่า Limited Edition ด้วย สำหรับหน้าจอขนาดจะอยู่ที่ หกจุดสามหก นิ้วครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นะครับผม สเปคอื่นๆ คือเหมือนรุ่นพี่เป๊ะๆเลยนะครับผม และตัวสแกนลายนิ้วมือก็เป็น Ultrasonic Fingerprint เหมือนกันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าหายากเลยปกติแล้ว เขาจะใส่ตัว Ultrasonic เนี่ยเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ตัวที่เป็นรุ่นรองๆลงมาเขาไม่ค่อยใส่กัน ส่วนกล้องหลังนะครับ เป็นกล้อง Leica Setup สาม ตัวเหมือนกันเลยครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ตัว Light Hunter เก้าร้อย เหมือนกัน แต่ตัวนี้รูรับแสงจะอยู่ที่ f ส่วน หนึ่งจุดหกสอง นะครับ รูรับแสงจะแคบลงมา มีกันสั่น โอ ไอ เอส เช่นเดียวกัน ส่วนกล้องมุมกว้างตัวเดียวกันเลยครับผม ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดสอง ส่วนกล้องซูมนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ ตัวนี้ระยะซูมจะอยู่ที่ สาม เท่านะครับผม แล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส เหมือนกัน แล้วมีตัว Xiaomi เอ ไอ เอส พี เหมือนกันด้วยครับ ด้านประสิทธิภาพมาเหมือนรุ่นพี่นะครับ Snapdragon แปด Elite พร้อมตัว วี ซี ที่ยาวกว่าเดิม หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แบตเตอรี่นะครับ อัปเกรดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายที่ เก้าสิบ วัตต์ แล้วก็ไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์เหมือนกันครับผม สเปคอื่นๆที่น่าสนใจก็เหมือนกันนะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด แรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ พื้นที่เก็บข้อมูล ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ นะครับผม จะมีจุดที่แตกต่างจากรุ่นพี่อีกจุดก็คือตัว ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ สำหรับ Xiaomi 15 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ครับผม รองรับการส่งข้อมูลสูงสุดที่ ห้า จี บี พี เอส สำหรับราคานะครับ เรามาดูราคาของ Xiaomi 15 ก่อนนะ รุ่นที่น่าลุ้นเข้าไทยเลยก็คือตัว แรม สิบหก พื้นที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับผม แปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ แล้วถ้าเรามาดูตัว Limited Edition ที่เป็นฝาหลังลายตัวหนังจระเข้นะครับผม ตัวนี้เขาจะอยู่ที่ ห้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ ก็เป็นรุ่นตัว สิบหก ห้าหนึ่งสอง เหมือนกันครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะ แต่อันนี้คิดว่าคงไม่เข้าไทย ส่วน Xiaomi สิบห้า Pro นะครับ ตัวที่น่าลุ้นเข้าไทยก็คือเหมือนกันครับ แรม สิบหก พื้นที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคาเขาจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ แปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม ก็ต้องบอกว่าปกติ Xiaomi หลังจากเปิดตัวในจีนแล้วเนี่ย ไม่นานเขาก็จะเปิดตัว global แล้วก็เข้าไทยนะ เรามารอลุ้นกันได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ